สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับมาพร้อมเปียกหมาเห่ากันเช่นเดิมนะครับนะ <laughs> ก็อยู่กับผมแมนล็อกอินนะครับหรือ MRTV นะครับพอดีหมามันเห่านะครับก็ต้องขออภัยด้วยนะครับนะแต่เสียงผมดังกว่าหมาครับไม่เป็นไรครับหรือให้ผมพูดภาษาหมาก็ได้นะครับนะพอเหอะนะ <laughs> วันนี้มาอยู่ในเซิร์ฟอะไรนะเดี๋ยวก่อน เดี๋ยว โอเคผมยัง อ่านชื่อเซิร์ฟก่อนนะครับ เซิร์ฟเอาช่างมันแล้วกันนะโอเคครับช่างมันดีไหม ไม่ดีครับโอเคช่างมันแล้วกันนะครับก็สักครู่ <laughs> เดี๋ยวขอออกไปดูก่อนว่าเซิร์ฟอะไรสักครู่นะครับสักครู่ เซิร์ฟ mc-asean นะครับไม่รู้แปลว่าอะไร <laughs> ช่างมัน <laughs> โคโลนะครับ24ชั่วโมงนะครับก็ ไปเจอมานะครับก็พิมพ์หาเอาเลยครับนะ รหัสผม12345นะครับเอาไปใช้ก็ได้ครับเพราะผมคงเล่นครั้งเดียวหรือเปล่าไม่แน่ใจก็อาจจะเล่นหลายๆครั้งนะครับก็ ที่ใครดูแล้วก็ต้องเอาไปเล่นเหรอครับนะ <laughs> ตัวผมมันไม่มีอะไรดีนะครับไม่ต้องผมไม่เติมหมดแล้วก็มาดูกันหุย แจกดาบเพชรเลยเหรอเฮ้ยเซิร์ฟมึงใจมากอะ โอ้ไหนดูครับ แจกของเพชรแล้วจะเอาของหินให้หนูทำไมอ่ะ มีนี่ protect แน่นอนครับเก็บไว้ก่อน มีดาบเพชร ทำไมเซิร์ฟมันแบบว่ากด เซิร์ฟนี้ไม่ lag นะครับดูแล้วแต่ทำไมกด <laughs> ทำไมกดแล้วของไม่มาครับ โอ้โห อาจจะ lag นิดนึงนะครับนะเป็นปกติของธรรมดาเซิร์ฟไทยนะครับ lag มั่งไม่เป็นไรนะอะไรเงี้ยทำไมกดไม่มา นะ ก็เซิร์ฟนี้ มี plugin อะไรมั่งอะ ก็นี่เป็น plugin แจกของนะอย่างหนึ่งไอ้ก็อย่างหนึ่งอันนี้ไม่เอา กด โอเคมาแล้ว เฮ้ยทำไมมัน กด โอ้มาแล้ว โอเคขอก่อนเลยเฮ้ยแจกธนูด้วยเหรอเฮ้ยเซิร์ฟนี้ใจมากครับแจกธนูด้วย แสดงว่าไม่ต้องเติมก็ได้ครับอย่างนี้ <laughs> เอามาเล่นเฉยๆก็แบบว่าโอ้โหกว่าจะออกนี่ผมกดไปประมาณ10 วิได้เปล่าไม่มั่นใจไม้นี่ก็ เดี๋ยวก่อนไม่ได้ว่าครับขอโทษด้วยนะผมไม่ได้ว่าอะไรผมแค่แบบ เห็นแบบว่าโอ้ผมไปตัดเองมันเร็วกว่านะรู้สึกแอปเปิลทองเตียงนอนขอเตียงนอนก่อนนะไม่มีเตียงนี่มันจะ ยาไม่ได้นะครับนะ เฮ้ยผมกดเตียงไป นานแล้วนะ ขอหน่อยดิ ขอได้ป่ะ เหมือนปุ่มเตียงค้างเหรอ เฮ้ย อะไรครับ เนื้อขอเนื้อก่อนนะ นิ่ง นิ่ง โอเคพอไปหาเองนะ นี่อะไร โอเค กูยอมนะนิ่งเหลือเกิน ไปเอ้าไม้ใครไม่รู้โดไปหน่อยโอเค spawn มันอยู่ที่ไหนของส่วนโลกวะเนี่ยทำไมมัน เอ้าเอ้ยหน้า protect สวัสดีครับก็มี plugin ใส่หัว plugin enchant หรือเปล่าไม่มั่นใจก็ โอ้มีการคลิกออกจากเซิร์ฟเวอร์กันทั้ง มี hack อ๋อแต่คนนี้ hacking ออกจากเซิร์ฟเวอร์ไปเป็น hack นะครับนะขอเตียงนอนเถอะนะขออย่างเดียวเอาเตียงนอนมานะ โอเคไม่เอาก็ได้งอน ไหนดูป้าย โอเคไปหาเองโอเคผมไปหาเองก็ง่ายง่ายกว่าเยอะนะโอเคเฟิร์สมันดีก็จริงแต่ผมไปหาเองดีกว่านี่อะไร shop นี่ shop เหรอครับ ของเยอะมากครับ โอเคไม่เป็นไร อ้าว what แล้วที่นี่ที่ไหน เป็นเซิร์ฟที่เล่นแล้วรู้เรื่องนะครับนะโอเคก็ <laughs> จะพิมพ์โปรโมทหรือว่าจะพิมพ์คำว่าอะไรดีวะ ไม่ด่านะผมไม่ด่าแล้วกันโอเคผมรู้ว่าทุกคนก็แบบว่ามีแบบว่าไม่อยากให้ใครมาด่าเซิร์ฟเรานะครับก็ แต่มัน <laughs> แต่มันจะ lag นะครับนะมันเอาแล้วนี่ผมจะลงไปข้างล่างยังไงอะ ถามได้ปะเนี่ย ยังไงครับ คลิกอีกแล้วเหรอแบนไปเลยครับนะ เชื่อผมนะ คือแล้ว admin DOEW อ่ะไม่ใช่ โอ้ช่างมันโอเคเดี๋ยวหาทางลงก่อนเฮ้ยลงยังไงอ่ะ จะหิวตายข้างบนนั่นแหละ อ้าวบินได้ด้วยเหรอ เฮ้ยเซิร์ฟนี้บินได้เหรอวะอย่าบอกว่าลงไม่ได้อ่ะ โอเคลงไม่ได้ขอบคุณมากครับ ทางลงอยู่ไหนอะฮะ เดี๋ยวก่อนรอให้ไปโหลด mod พิมพ์ไทยมาก่อน เอากด จะเอาคลิปนี้ลงดีไหมครับต้องลงครับนะ เฮ้ย โอเคถือว่าโปรโมทแล้วกันนะครับเซิร์ฟนี้ก็ lag ไปหน่อยนะครับถ้าใครอยากเล่นใครอยากเงือบนะครับก็มา <laughs> เดี๋ยวใส่ IP ไว้ด้านล่างนะครับใครอยากเล่น ใคร อยากเล่นใครอยากเงือบนะครับมาเลยครับนะแล้วก็ใครหาทางลงบอกใครหาทางลงเจอบอกผมด้วยครับพิมพ์คอมเมนต์มาบอกเลยว่าลงยังไงครับผมไม่ไหวแล้วนะ นี่โปรโมทให้นะเนี่ยนะ โปรโมทให้แล้วนะ ก็ ช่วยบอกด้วยว่า shop นี่ตั้งนี่ถามจริงครับในเฟิร์มนี้เปิดมา กี่วันเนี่ยสองวันได้เหรอครับ นะ ไม่ชอบด่าเซิร์ฟคนอื่นครับเพราะเราก็เปิดเซิร์ฟเหมือนกันเซิร์ฟเราก็กากๆอยู่เหมือนกันเฮ้ยไม่กากจีก็ใช้ได้อยู่นะ <laughs> นะครับ นะผมเป็นคนด่าคนไม่เก่งนะครับแต่เซิร์ฟนี้ก็ไกลอยู่นะผมไม่ด่าแล้วกันนะผมเป็นเนี่ยเห็นใจคนร่วมอาชีพเดียวกันนะครับ เซิร์ฟผมยังไม่เปิดนะถ้าเปิดเมื่อไหร่เดี๋ยวบอกนะเล่นแบบทำอาชีพไปก่อนตอนนี้ผมว่ามันค้างแล้วครับ รู้สึกได้ไหนลองดูสิจุดนานมาก โอเคก็ยังจุดได้อยู่คุยได้แต่เดินไม่ได้นะครับโอเคครับ ใครมันพิมพ์คอมเมนต์ในเซิร์ฟนี้ว่ามันลื่นมากวะบอกว่าลื่นหัวแตกอะไรอย่างเงี้ยนะ โอเคแป๊บเดียวก็ได้อัดแป๊บเดียวแล้วกันไม่ไหวแล้วหาทางลงก็ไม่เจอนะครับก็ ถ้าแอดมินเซิร์ฟนี้มาดูหรือใครแบบพิมพ์มาปั๊บปั๊บเจอปุ๊บบอกด้วยทางลงอยู่ไหนเคยเล่นเซิร์ฟนี้บอกด้วยว่าทางลงอยู่ไหนนะครับจะเอาตัวผมไปเล่นก็ได้นะครับเซิร์ฟนี้ผมไม่เล่นแล้วครับนะ แต่ถ้าบอกว่าทางลงอยู่ไหนก็จะกลับมาเล่นนะครับนะ หรือว่าแบบว่าทำอะไรเสร็จแล้วหรือว่าเปลี่ยนโคโลใหม่แล้วก็โอเคครับตอนนี้ค้างแล้วนะครับก็สำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนครับนะผมเงือบแล้วนะครับนะ X X X ไหมเออ A X ไงเออขอบคุณมาก <laughs> นะสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับนะผมไปตะลุยเซิร์ฟอื่นอีกนะครับนะสำหรับวันนี้ bye ครับนะ bye กำลังเงือบนะ bye ครับ